อ่ะแล้วมันมีความเป็นไปได้ไหม
อุ้ยยังไงยังไงเหรอ
ก็ไม่ใช่วันก่อนบอกว่าที่ไปสั่งที่สนามบอกว่าให้ดูอนาคตไงวันนี้ก็เลย
เออเออ
อ่
อยาก
อ๋อ
า
เออ
คือเอาจริงๆอ่ะ พี่ก็พูดเสมอว่าให้มันเป็นเรื่องอนาคตแล้วกันเพราะว่า
เออ
อ่า
อ่าก็อยากจะให้พวกเราโฟกัสงานกันของเราทั้งคู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อื มอ่ะมิ้นยังไงพอเมื่อกี้คำถามเนี้ย
ค่ะ
เมื่อกี้พี่ปุ้ยถามไหม
พอ
บอกว่าให้เป็นเรื่องอนาคตเราเคยบอกว่าเรื่องของอนาคตนะตอนนี้ยังยืนยันคำตอบเดิมไหมว่าอ่ะ
หรือว่านี่มันคืออนาคตแล้ว
ได้ด้วยโอเคอ่ะตามมิ้น
ยังอีก อีกไกลอะค่ะก็ก็ทำงานค่ะตอนนี้ทำงานก่อน
อืม
เอ่อ
ไม่ต้องหวังเรื่องอนาคต
ถ้าไม่อย่างนั้นถ้าเราสองคนไม่ตอบเดี๋ยวพี่จะไปถามอีกสามคนที่เหลือกราฟไมกี้ เทพ
คือถามใครก็ได้ถามใครก็ได้นะคะแต่ไมกี้นี่น่าจะปั่นสุดค่ะ
อ่า
อ๋อ
ให้พี่ตอบดีกว่าให้พี่ไปถามใครสามคนนี้
ครับใครก็ได้ที่ไม่ใช่ไมกี้อะครับ
ทำไมอ่ะ
ไมกี้ปั่นนะตัว
ไมกี้
ปั่นหรือปั่นหรือปั่นหรือเขาเก็บความลับไม่อยู่
ป่วน ไมกี้ปั่นครับตัวปั่นเลย
ทำไมถึงคิดว่าน้องปั่นอย่างนั้นเขาเขาก็เก็บเขาก็พูดได้นะแต่พอเขาพูดไปเขาจะพูดอย่างนี้
นั่นแหละครับตัวดีเลยนั่นแหละอันนั้นแหละอุ๊ปส์นั่นแหละที่เขาชอบทำอ่ะ
อ่าเอาปั่น
ใช่ครับเพราะว่าเขาเป็นเป็นแบบน้องพีคด้วยอะไรเงี้ยฮะ
อ่า
แล้วในการที่แบบว่าเราอยู่ในกองกันไมกี้ก็มากองดูดอับสรเหมือนกัน
เออ
เขาก็จะชอบเล่นตรงนู้นและเล่นแซวคนอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยฮะ
เออ อ่าอ่ะแล้วถ้าสิ่งที่ไมกี้พูดมาเราให้เชื่อได้ไหมว่าเอ้ยสองคนนี้เขา เอออะไรอย่างเงี้ยต้องให้ต้องฟังยังไงมันต้องฟังยังไงถ้าเวลาไมกี้พูดน่ะ
คือที่ฟังที่ไมกี้พูดใช่ไหมครับเอาจริงๆประมาณ <laughs> ไมกี้พูดไปเรื่อยครับบางทีแต่ก็เอาจริงๆอ่ะก็ก็เอ็นดูน้องแหละแต่ก็อ่าให้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วกันเนาะ
อ่า อ่า กลัวน้องหลุดมากลัวน้องหลุดมา
คือไม่กลัวครับไม่กลัวเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องแบบที่พีคกับน้องเป็นธรรมชาติอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่า อ่าและเทศนะเทศนะเทศฟังภาษาไทยไม่ออกแต่เทศพูดตรงนะ
ถ้าน้อง เทศ แต่เทศน่ารักครับเทศน่ารักด้วยความพูดตรงของเขานั่นแหละแต่ว่าถ้าจะถามว่าแบบกลัวอะไรไหมไม่กลัวเพราะยังไงเขาก็เป็นแบบน้องพีคอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอ่ะกลับมากลับมากลับก็เลิกลากเก่งนะ
พี่กัฟเลิกลากเก่งอะฮะ
ใช่
ก็จริงๆก็เหมือนแบบคือพวกเราห้าคนเราสนิทกันไง
อืม
ก็เลยไม่ไม่ได้รู้สึกว่าเออแบบต้องกลัวหรือว่าอะไรเพราะว่ามันเราก็เป็นพี่น้องกันจริงๆอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม อืมตัดภาพมาที่เก้าก็คือลอยตัวไม่ไม่ขอ
ไม่ยุ่งเกี่ยวเห
พี่ก้าวขอไม่รู้
เออ
รอคะ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ขอแบบขอเนี้ยไม่รู้เปลี่ยนเปลี่ยนผมเลยเป็นคำตอบเลยอะ
ไม่รู้ไม่ชี้
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะเพราะว่าพี่ก้าวเขาก็มีนี่อยู่หรือเปล่า
เออ
เอ้ย
เฮ้ยอันนี้พี่ไม่รู้นะ
เพราะว่าเขาก็มาแรงนะเรือเขาอะ
เอ้ย
เฮ้ย
สูสีกับเรือเราอยู่นะ
เอ้ย
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าเรือใครจะไปก่อนกันนะเรือ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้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 
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ว่าเฮ้ยตรงนู้นอะไรทำไมมันโอ้โห
ไม่เลิกลากเลยแป๊บนึงไม่เนียนด้วยเป็นนักแสดงที่ไม่เนียนเลยค่ะ
ไอ้ไอ้สองคนนี้ไม่ได้
อืม สองคนนี้ไม่เนียนเหมือนกันค่ะ
เราไม่ต้องไปว่าแบบไมกี้ไม่ต้องไปว่าเทศ
ไม่ต้องว่าใครเลย
ว่าเรา
ว่าคู่เราเนี่ยแหละคู่มันจะโป๊ะที่คู่เราอ่ะคนอื่นเขายังแบบ
ว่าเราเนี่ยแหละ
ไม่คือเราชอบแซวกันแบบนี้ค่ะทุก
ว่า อืม
อ่า
คน
เออ
ใช่ครับคือจริงๆมัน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 น่ารักดีครับ
มันก็น่ารักดีค่ะ
เอออยากให้รักกันจ้ะขอบคุณค่ะ
อุ๊ย
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ